มาดูเรื่อง เมื่อวานนี้เกิดเหตุอะไรนะที่เมืองทองอ่ะ เห็นบอกว่าขังเพื่อนชายไว้ในห้องอ่ะ
อ๋อ คือที่นนทบุรีนะผู้ชมคะมีกรณีที่เป็นชายสองคน
ห้าโมงครึ่งตอนเย็น
มาเจอกันในห้องแล้วก็มีคนหนึ่งคลุ้มคลั่งขังเพื่อนชายไว้ในห้องน้ำจากนั้นอาละวาดทำลายข้าวของในห้องเช่าเสียหายยับเยินจนเนี่ยค่ะเป็นภาพที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนคลุ้มคลั่งที่ชั้น สิบสี่ คอนโดเมืองทองธานีพอไปถึงปรากฏว่าประตูล็อกอยู่ด้านในแต่ก็มีเสียงทำลายข้าวของอยู่ข้างในเป็นระยะตำรวจก็ประสานให้นิติบุคคลกับกู้ภัยอะค่ะมาช่วยกันเคาะเรียกให้คนในห้องเปิดประตูในเวลานั้นมีคนอยู่สองคน ปรากฏว่ากู้ภัยอีกชุดหนึ่งก็พยายามไปห้องข้างๆจะไปสำรวจหน้าต่างห้องเกิดเหตุเห็นเลยว่าคนในห้องคนหนึ่งพยายามถอดเครื่องปรับอากาศจะทุ่มลงไปข้างล่างจากชั้น สิบสี่ แต่ว่าเครื่อง
สายไฟ
ถ้ามันติดสายไฟก็เลยไม่ตกลงไปอะค่ะ
แล้ว
ตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นทราบว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนชายคนสนิทที่
มาเช่าห้องใช่ไหม
คนหนึ่งเช่าห้องอีกคนนึงก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ ผ่านไปชั่วโมงครึ่งเลยนะคะมีคนเปิดประตูออกมาชื่อนายวิทย์ อายุ สามสิบ ปีนามสมมุตินะคะออกมาในลักษณะเปลือยทั้งตัวไม่ใส่อะไรเลย ยกมือไหว้ตำรวจบอกว่าสวัสดีค่ะ
อ่า
นี่
อ่าแล้วอีกเพื่อนอีกคนล่ะ
อีกคนนึงค่ะชื่อนายโจ้อายุ สามสิบ ปีนะคะถูกขังอยู่ในห้องน้ำในสภาพที่อ่อนเพลียอิดโรยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบเลยนะคะ คือนายวิทย์คนแรกอะค่ะที่ออกมาแล้วเปลือยคนนั่นน่ะคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของตำรวจก็เอาตัวไปโรงพักสภ.ปากเกร็ด
เดี๋ยวไปตรวจสารเสพติดอ่ะ
อืม
เจ้าของห้องบอกเพิ่งมาเช่ายี่สิบวันไล่ออกเลย
ใช
ติด่ต่อญาติมาจ่ายค่าเสียหายเพราะเข้ามาในห้องนี่ลื้อเละหมด
เจ้าของห้องพักบอกมาดูคือพังยับเลยค่ะ
ฮะ ฮะ
เสียหายประมาณ หนึ่งแสนบาทนะคะถ้าคิดเป็นมูลค่า
นะครับโทรไปแจ้งมีลูกบ้านมีอาละวาดอะไรเงี้ยให้รีบมาเขาเป็นคนเช่าครับเพิ่งประมาณได้ยี่สิบวันสภาพห้องก็คือเละมากเลยครับก็ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเตียงโซฟาแอร์ตู้เย็น หรือแม้แต่ผนังเนี่ยคอมแอร์คอยเย็นนะครับโยนลงไปข้างล่างเกือบแสนกว่าบาทนะครับเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์มันก็ชุดหนึ่งก็เกือบ ห้าหกหมื่นเข้าไปแล้วอยากให้เขามาชดใช้ค่าเสียหายส่วนตรงนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ อยากจะให้เขาแบบช่วย ดูแลระหว่างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ยินมาว่าเหมือนจะ
นั่นอ่ะนี่มาเช่าห้องยี่สิบวัน
อืม
สภาพห้องเป็นอย่างนี้เลย นี่ดีไม่กระโดดลงไปเนี่ย